อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอมมาทำเมนู
ต้มจืดแตงกวายัดไส้ไก่สับ
แตงกวาหวานหวานยัดไส้ไก่สับฉ่ำๆ เมนูสารอาหารครบถ้วน เครื่องแน่นจุใจ นำแตงกวามาปอกเปลือกออก จากนั้นหั่นแตงกวาขนาดตามชอบ จากนั้นใช้ปลายช้อนค่อยๆคว้านไส้ออก คว้านไส้ออกให้หมดทุกอันเลยนะคะ เพราะเราจะเอาไปยัดไส้ไก่สับ คว้านไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปพักไว้ก่อน หั่นผักชี หั่นต้นหอม นำรากผักชีมาใส่ในครกตามด้วยพริกไทยดำ กระเทียม โขลกทุกอย่างให้ละเอียดเข้าด้วยกัน โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดครึ่งเอาไปพักไว้ก่อน นำไก่สับมาใส่ในภาชนะ ตามด้วยสามเกลอที่เราโขลกก่อนหน้านี้ ตามด้วยแครอท ต้นหอม ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นนำแตงกวามายัดไส้ไก่สับ ทำไปเรื่อยๆให้หมดเลย ไก่สับที่เหลือเรามาปั้นก้อน ปั้นกลมๆขนาดตามใจชอบได้เลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำลงไปในกระทะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ตามด้วยใส่แตงกวาที่เรายัดไส้ลงไป ตามด้วยไก่สับที่เราปั้นก่อนหน้านี้ลงไป คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ต้มไปเรื่อยๆให้ไก่กับแตงกวาสุก จากนั้นช้อนฟองออกเพื่อความสวยงามและน้ำซุปใส แล้วก็ใส่แครอท คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้เวลาในการต้มประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เพื่อให้แตงกวากับแครอทสุก โรยด้วยผักชี คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปิดเตาจัดใส่ชามได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ต้มจืดแตงกวายัดไส้ไก่สับ แตงกวาหวานหวานยัดไส้ไก่สับฉ่ำๆ เมนูสารอาหารครบถ้วน เครื่องแน่นจุใจ ทำง่ายอร่อยแบบบ้านๆ ซดน้ำร้อนๆ คล่องคอสุดๆ